ทำท่าน่ารักได้ไหม
หนีบขาเลยนะไหนใช้ขาสินะ
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
โป๊ะอย่างเงี้ยนะ
เอามือวางอย่างเงี้ยสองข้างอะทำได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ อย่างงี้น่ารักน่ารักทำปากจูด้วยทำปากจูด้วยอุ๋งอุ๋งจำได้ไหมอุ๋งอุ๋งทำยังไง
ตัด
เอาคางมาวางไงอุ๋งอุ๋ง
Happy birthday to you
ตัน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 
แควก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 
Is this the ship?
ไอ้นี่ก็เอาเขาด้วยนะเนี่ยอัญญา
Is this the ship?
Yes.
ดูดู
This the water?
อัญญาเธอไม่ต้องมาทำหน้า
Yes.
This is the sea. I pretending it's the sea.
Oh, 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 oh.
It's the sea. It's the sea.
โอ้ยอุตส่าห์สวยดูตา
It's the sea.
โอ้ยไม่เอาเข้าปากค่ะ
ปั๊บอันนี้ได้
อะไรนะ
ไม่จะปั๊บอันนี้ได้
ไม่รู้หรอก
เมื่อวานพี่ธีก็คึกแบบนี้แหละ
นี่นะ
ได้เหรอ อุ้ย
พี่บอกว่าหนังสือมันไม่ใช่
Again, again.
เธอทำดีๆ
พี่ติลุงพี่ติลุงโยนนะ แล้วพี่ธีอ่ะ punch เลยนะหนึ่งสองสามชุบ
ทำเหมือนคนปกติอ่ะ
เอาใหม่สิหนึ่งสองสามฮึดโอ้
ไม่น่ารักเลย
นี่รู้สึกเท่ขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่ธีว่าพี่ธีเท่ไหม
ว่าหนังสือมันไม่ใช่
เอ
พี่ธีว่าพี่ธีเท่ไหม
หนูก็ถามแล้วก็ถาม ถามบ๊ายบาย
อ่ะเอาใหม่นี่เอาใหม่
น่ารัก
ทำสิไอวาไอวาทำสิ
ไม่ได้
ไม่ใช้ขาสิลูกไม่เอา
พี่ธี
ใช้ขาสิหนีไปนะใช้ขานะคนหนีไปนะเอาไหมเดี๋ยวหนีไปนะ
พี่ธีพี่ธีพี่ธีทำท่าน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหมทำท่าน่ารักได้ไหม
หนีบขาเลยนะไหนใช้ขาสินะ
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
โป๊ะอย่างเงี้ยนะ
เอามือวางอย่างเงี้ยสองข้างอะทำได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ อย่างงี้น่ารักน่ารักทำปากจูด้วยทำปากจูด้วยมั่วพี่ทำอย่างงี้ I am Peppa Pig.
I am back.
I am Peppa Pig.
I am a duck.
อุ้ยอะไรต้อง ทำได้เปล่า I am ไปดัง
อย่าได้วิ่ง
แล้ว I am พี ที ทำยังไง I am พี ที
ไอ้ยังไม่ทันเลย
มัวตัวเราอะอาการเราเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ เอ้ยพูดสิคะเป็นยังไงคะ เอ้า
เอาไหม
เอาไหม
อัญญาเอาไหม เอาไหม เอาไหมคะ
อ่ะเดินหาพี่สายลุงทีเลย
ต้องไม่ต้อง
โอ้ยก็จะเดินนะอ่ะต้องเหยียบหน้าเขาหน่อย เออเอา
เออ ต้องขอให้มันได้เหยียบอะไรสักอย่าง มันทำไมคะ
อ่ะสัมภาษณ์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่าคะ
ถือค่ะถือค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
มัม
ไข่หม่ำเอ้า
หม่ำชื่อหม่ำนุ่น อะไร
อะไรจะไม่ได้
นี่พี่ทำแบบนี้ดีกว่า
แล้วเราจะปีนไป
อุ๋งอุ๋งจำได้ไหมอุ๋งอุ๋งทำยังไง
ไปตัด
เอาคางมาวางไง อุ๋งอุ๋งอย่างนี้
ใส่ลงทางนี้
เร็ว
ไม่อืมอืม
ๆอะไรนะ
ไม่อืมอืม
อุ๋งอุ๋ง
ไม่อืมอืม
เอาไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่อืมอืม
นี่ดิพี่ฟ้าเอาให้
ย่าจะถือเองค่ะเนี่ย
เอาอัญญากินเองเร็วเร็วเร็วอัญญากินเองสิเร็วกินข้าวเองก่อนเร็ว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 นี่ยังไง
ว้าวตบมือไอ้มาตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยค่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ
กว่ามือจะ
โอ้ยก็จะได้ตบค่ะขอบคุณนะคะ นี่มีเต้นด้วย step dance Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you ตัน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 
แควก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 
หนูชอบ
ข้างหลังข้างหลังแควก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 อือ
อ้าวนั่นมันของพี่นะคะอัญญาสีพิงค์อ่ะ
แสดงว่าชอบไอ้แควกแควก
หนูชอบแควกแควกแควก